มัน ไม่ โอ้โห โอ้โหเข็มดึงมาได้หมดแล้ว
ออกไม่ได้ อ้าว อ้าว
อ่าดูพี่เฟยคนเดียวนะ โอ้ โอ้ดูพี่เฟยนั่นพี่เฟยไปแล้ว เอาฟ้าไปน้ำตามไปเลย เอาดึงเลยเอาเฟรมดึงเลย ให้เฟรมดึงให้เฟรมดึง ให้เฟรมดึงให้เฟรมดึงอืมเอาฟ้าว่ายน้ำเลย ไปฟ้าว่ายน้ำเลยอืมกระโดดเลยอืม ไปว่ายน้ำเลยกระโดดเลย ไม่เป็นไรไปเลยไปเลยว่ายเลย ไปว่าย เอาเฟรมจะไปไหนอ่ะ เอาแล้วดูพี่ฟ้าว่ายน้ำแล้ว
ว้าย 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 ว้าย